เฮ้ยลงมาเลยละติ
นี่ครับ ทำเมนูปลาโดราดพริก
น่าขอลงเลย
ขั้นตอนนะคั่วเกล็ดนะครับ
พอแล้ว
ล้างซะกันแน่
เอาล่างนี่ยังไม่ได้ล่างทีเดียว
แมนบอก เอา
บ้า
สับตอน มันแค่อันนั้นคือบ่เอาออก แค่ใจท้องมันนะ ยายคือบ่เอาออก ใจท้องมันนั่นน่ะ
มันเป็นไร เราไปเก็บดิ
ใส่แม่ปลาหน่อยมันกินปลาหน่อยมันโตมันโต โอ้กินปลาเป็นโต
ปิดปาก นี่จังกี่ล่างใส่
สับด้วยกันเลยบ่
นี่ดิ
สับเรียบร้อย นะครับทอด กำลังทอดปลาโดนะครับ ทอดปลาโด ให้สุกเกรียม ทำส่วนพริกมาราดนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ราดพริก
ปลาบ่มีตอน
ปลาโดราดพริก ปลาโดราดพริก
เฮ็ดมุนโพดบ่เห็นตอนติ
นะพี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้เมนูเด็ด สำหรับมิ่งปลาโดมาแล้ว
ผัดจังซี่กินสิบ่ใครก็เฮ็ดสมอยู่
นี่
กินหลายก็
ปลาโดราดพริกครับ
ท้องสิบ่ดีส้มก็ได้
มาครับมาพี่น้องมากินน้ำกัน อันนี้ก็ส้มปลาโดครับส้มปลาโด
โอ้ยปลา
ส้มปลาโด 2-3 มื้อนะครับยิงมาแล้ว มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ มาครับมาแซ่บแซ่บแซ่บ ฝากในด้วยครับเด้อเอเกม Channel ครับ สวัสดีครับ